ดอกใหญ่ดอกงามคัก ได้ขาบ่นอบัน
ป้าดติโต
อุ้ยเห็ดละ
แล้วเห็นมันล่มดอกเดียวเนาะ
นี่เลยให้เจ้าเตะหักนี่
เขาเจ้าเตะ
ว่าได้เห็ดหมานแล้ว โอ้ยเอาเว้ย สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุยชาแนลนะคะวันนี้มาเก็บเห็ดอีกแล้วพี่น้องยะโสอีกแล้วนะคะ มาถ่ายคลิปไปฝากนิลุยนิลุยประเดี๋ยวมานิลุยอยากเก็บมาพี่น้องมามาเห็นเห็ดแล้ว มาเก็บมาเก็บ อู้มึงเนี่ยละ เห็นเห็ดก็งามมากเลยพ่อนะ เห็นเห็ดก็มาดอกใหญ่ดอกงามคัก ได้ขาพ่อนอบัน
ป้าดติโต
อุ้ยเห็ดละ เห็นแล้วฟอนอ่อมสักวันได้อยู่บ่นี่
เคยเห็น
ลุงบาท
อุ้ยล่ะ
โอ้ยมันพ่นเลยตัวนี้
โอ้มางามเลี้ยวแนวนี่น้องเมือนละ เอามาถือไว้ เอาคือมาถือไว้นี่เนี่ยนะ
โอ้ยกูพ่อคือพ่อเทละดอกเนาะ กูขาเอ้ย
เอา
พ่อเทอะไรดอกนี่เพียง
ดอกงามมากดิ
เอามันก็รักกันยิน
เออได้อยู่นั่นดึงร้อนมันขึ้นแล้ว
เอ้ยสบหลบอยู่ที
อือ
อืม
เห็นยังสี่จักสามสี่ผงเนาะ
อืม
งามงามงาม
มูไม่ตัว
อุ้มมาได้นี่ หักมา เอา
เอองามโพด
เอา
มองละกำเนาะ
นี่จะหักไหม
เออ อ
เออืล่ะ
ม
โอ้ได้มองได้ซ้ำนี่ก็สิพ่อเกียงไว้อยู่เด้อเนาะ
อืม อืม
เอา
มันบานแล้วก็มีเขาเจ้าว่า
คนไหมมันมาหาไหนขาดกัน
อย่าว่ามันน่ะพ่นติเพราะอย่างไรว่ามันบานแล้วก็มีมันสั่นแล้วว่า
บ่มีไปอยู่นี่
คนบ่ถึงมันได้เย็นนี่
มันค่าหักไหมแหม่
โอ้ ซับทั้งพี่ซับทั้งพี่
คนบ่ได้ นั่น
พ่อเทได้เบิด
เอ้ยว่าไงล่ะพี่น้อง สวยงามมากนะคะ นี่ด้วยเห็นนี่ด้วยคือสิอยากเก็บเนาะไปพี่น้องไปรุ่นกันต่อมาท่าหมานมาท่าได้เต็มตา เดี๋ยวงาม
อืม
อันนี้
ข้าไปนี้
อันนี้ใส่ตะกร้าแม่เด้อไว้เด้อ
อะไรเจอกันเลย
โอ้ไปยิงหมดลูก
ว่าที่เจ้าเป็นอีหยัง ใช่ละครับห้ามบ่พอ เออ เออถ่ายรูปไว้ เออ
โอ้ยมันมาสุด
เอาก็ค่อยโกนที่แหละอย่าอย่าใจห้อน
กูดี
คนยังไงจังสิสุดเนาะวะ
ค่อยๆโกนเลย เออถ่ายรูปไว้ มันถึงหาคอย
ดึงตัวนี้ให้ให้หน่อย
อืม คอยเคลียร์
ว่ามันคือโอ้ย
พูดแล้วว่าคนเนี่ยไก่อะไรเม็ดละเนาะมันก็ของขาด
มันบ่ได้สุดได้หญิง
ตัวก็ว่าแต่เป็นอีหยังคือตื่นบูบูบีบูบู เรียนไป
ตาได้ว่าจ้ะ
บ่เหลียวคนบ่ทันได้หา คนจะมาหดสวน
นี่เขาจะเอาได้
ไอ้เจ้าเคลียร์หักบ่หาม
โอ้ยมันขาหักใหม่
ค่าหักอันนี้เอออย่างสั่นตัว้เนาะ
โอ มันสร้างได้สุดแต่บัด
เอาไปขายบ่ล่ะแล้วไปกิน
มัวจะหาเก็บไปกินอีกแล้ว
เออโลนึงบ่หน่อยบาทเลยสามร้อยห้าสิบ
บ่ขายได้มีแต่มีแต่สิซื้อ
เออขายเถอะ
บ่เขาอ่า บ้านเฮาแหมเขาซื้อสามร้อยห้าสิบ
เขาเจ้าขายโลเท่าไหร่จ้ะทางนี้ โอ้
การจริงก็สี่พุ่นแล้ว
พวกหนูบ่ขายพวกหนูมีแต่สิซื้อกินพวกหนูมัก
เออ
ดอกนะ ห้าคนเดียว
โอ้ยมันขาหักใหม่
โอ้ยห่างไหมเออค่อยซับไกลๆนี่แม่เหรอ ซับไกลแล้วมันสิขาด
โอ้ยเอาหยอกเนาะ
คนเอาค่อยๆเออเออนี่
มันขาหักใหม่
บักลาบ่เห็นบ่ โอ้คือเก่งแต่ว่า
ตาดีขึ้นยัง
ตาดีเว้ยพ่อเอามานํอยู่เด้อบาด
จ้าสมอยากมา
เอออยากมาเออ
เออ
เออดอกเอาค่ะก็
ถ่ายรูปถ่ายรูปไว้
มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
อืมนั่นแล้ว พูดทั้งพูดอีก
นี่ดอกหนึง นี่ดอกเดียวได้เดียวละ
มันมีไปเรื่อยมันมีไปเรื่อย
อ๋อพวกนี้ดอกเดียว
ไปไปน้องไปเลย
ใจเย็นค่อยเคลียร์ไป
คอยหาไปค่อยๆเนาะ
มันออกเลยทั่วนี่
เกิด
นั่นสิ
นั่น
โดนแล้ววะจ้านี่
นั่นอุ้มนั่นมันเป็นโล่เลยไอ้นั่นเอาไฟเป่าสู้มือของบ่ได้
โอ้
เมื่อไรคนเอาแต่เฮงอะจ้ะ
มันบ่เห็นดีกว่าด้วย
โอ้ มวนขึ้นไม่ต้องมานี่
นั่นนั่นลูกมาจากคนสวนแล้วเอาเนี่ยที่แบบ
ทิกบาทพาลุยอยู่น้อง ทิกบาทพาลุยเห็น โอ้
แต่สิมีหวังแล้วผมจำหญิงจะไม่สิ
พงเดียว
เออ
เคลียร์เธอเหรอพักปัดเลยเหรอ
ฮะ เชื่อถือพอดีดิ
เทียบเสียมจ้วเลือดเคลียร์ไปปัดเลย
เออ อืม
ได้ดอกอยู่
โอ้คนที่แก้มากๆคุณ
นี่อันหนึ่ง
นี่งานหนึ่ง
ดอกงามครับบาทมัน
คนเอามัน
อืมดอกงาม
เด้อนี่
มีดอกหนึ่งเนาะ
โอ้ยโอ้ยสองถุงหรอ
เอาบ่
มันได้ซ้ำกันกับคุณ
คนเอาบัง
เอากดเอาไปหาโย กดเอาท้ายเอาไป
โมโหแล้ว
เจียยาวเจีย
ศูนย์แล้ว
เจียยิง
อุ้ยล้างเงาผัก เออดอกเห็ดอ่ะ
เออ
อุ้ยอันน้องยังมีขวดถือเรื่องสิหักคนเด่นเนาะ
อืม
ฮักแล้วงานเสียบเบื้องเดือนห้อย
อ่า
ไอ้ดอกเห็ดเนี่ย
เสียมซัวลงไปสูดมากกันตัดมันเลย
อ๋อมันก็มีแต่อยู่ฟังเดียวเขาเด่นละ ถ้าจะมีหน่อยไปนี่ไม่สิเห็นนะ
ว่าคนอย่างก็จะเก็บอยู่ฟังหนึ่งที่กันจะมาเลย
บอก โมโหแล้วพี่น้องไม่เห็นเห็ด
เห็นเลยเด่น
โมโหแล้ว
เห็น
อยากเห็นเองนะ
เออ ติกบาทพาลุยไปแล้ว ติกบาทพาลุย
มันก็มาเกิดเป็นมุมยังไงนี่ นี่มาไปกินนั่นล้วน
โอ้
เขาก็หอมใช่นะ
พอดีเนาะลุงทำไมเนาะ พอดีเก็บ
มาเดี๋ยวบักหลาย
นะ
ไม่ได้เอาโทรศัพท์มาถ่ายเลยมัน
พอดีโทรศัพท์ไทยดิ ไว้ทำการถ่ายทำเลย มือมาเลย
เมื่อมาบ่มัน เอ้าครับ
เออจีบาทพี่จีบาทเลย ครับลุยต่อ ฮ่า
โอ้ซุ่มนุ่มกับนี่โอ้
เห็นแล้ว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 
ซุ่มนุ่มกับนี่
มาเด้อขวัญเอ้ยเอิ้นขวัญขวัญเนี่ย
เงินเกิดว่าพี่
เนี่ย
มามาเหยียบเหยียบ
โอ้นี่ฮะดอกฝนก็มีได้นี่
เออทุกคนก็มี
ดอกน้อยก็มีได้นี่
โอ้เกี่ยวแน่เกี่ยวแน่เห็นพี่น้องเห็นเลย
นี่
โอ้เห็นระบาดเห็ด
นี่เห็นดอกอยู่ก่อนหมู่
เจียว
มุ้ยจำเป็นหาแล้ว
เห็นเห็ดบ่บานก็จมแถหัว
ไปไปไป
เอาดิพี่น้อง
ห่วยเห็ดเห็ด
สุกหลังใส่
เห็ดเยี่ยวไปอยู่ไสวะ
เอ อ
เห็นบ่บาน
มาเก็บไปลูก เหยียบครอบจน
มาหนีว่ามีผู้ไป
อันนี้เขาเจ้าเหยียบด้วยนี่
ว่าให้เจ้าเหยียบว่า
เออพอเห็นดอกอันนั้น
อ๋อใส่เนี่ย
หาหาซอย
จำนี้เราเห็น
อืมว่ากระตาเข้ามากระตาเข้ามา
ล้างเจ้ามันบ่
ใช่ ใช่กระตาเขา
มามามาตาแม่ได้มา
ตาเดินตามมาไม่รู้เอาถือไป
เออมาเชื่อเออ
เดี๋ยวนี้ผมผมผมว่าน้ำมัน
โอ้ยบ่เมื่อยแล้วบ่
ฮะ
เศร้าเมื่อยแล้วเศร้าเมื่อยแล้ว
เจอไหมล่ะ
อ่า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 
บ่บ่บ่อยากเมื่อยแล้ว
อ่าเอาขนาดนี้มา
บ่หันบ่เห็นมีแต่อยากเมื่อเด้อ
ปวดเบิ่งคักเด้อจีหน่อยๆมัน
มีหยังอยู่บ่
อยู่ลมๆมีเนาะเดี๋ยวบางทีเราจะได้เนาะโอ้ยพ้นทุกคนนี้เรามา
บ่
ดอกใหญ่พ้น
โอ้
เออ
มาแล้วมาแล้ว
นี่เด้นี่เด้อุ้ยเสียบขาดตุบรวด
เอาล่ะคือไปจับมันลูก
เราบ่เห็น
ล่ะก็ขุดเอาที่ละลูกล่ะจะไปจับมันที่ละ
อืม
อืม นี่ เอิ้นขวัญให้แน่เอิ้นขวัญให้แน่
เออ
เศร้าเมื่อยแล้วมันเศร้าเมื่อยแล้ว
เออ
ที่บ่มีเนี่ยนะมึง
เออ
เขาขนาดเห็นแท้มาเขาสิถ่ายคลิปไปไหนดีเนาะ
เศร้าเอวเมื่อยแล้ว
นี่เอาดอกไงเฮาดอกไงเฮา
ปะ
โอ้ยยาวมาให้ป่าวันนี้นี่
ปะเห็น
อ้วน
โอ
คุณกระตาเฮา
้
อ๋อเราเป็นผู้เห็นเนาะอันนั้น
ลูกถือเอา
โอ้จ้า
เราเป็นผู้สับขาดแต่เรา
เออลูกเออ
เราเป็นผู้
เออ
เออ
ปะ
โอ
หาตะกร้าเฮา
้เห็นบัน
เออมองแล้วซ้ำนี่ก็ใครก็ไปเห็นอยู่ดอกโดนคักเราไปเห็นเห็ด
อ๋อตะกร้าเฮาอยู่ไสป่ะ
อ
ไปเฮาไปกันืย่างฮะ
ม
เออ
คุณกระตาเฮาปะนะปะ ไปหาเฮาถ่ายคลิปไปหาพี่เฮามาทำอะไรคลิป
เออ
โอ้ขาไป
พี่เด้พี่เด้
หาลูกหาหา
เก็บมาเอาขึ้นมาข่อยสิเอา
ว้า
ข่อยบ่เห็น
เอออ่ะ
โอ้ยดอกงามคือเด็กสิใส่ตาเฮาเถอะเนาะบาดเนาะ
เจ้าบ่เห็น ดอกขี้ได้เอาใส่ตาผู้อื่น
ถ้าผู้นั้นถือเดี๋ยวมาใส่ตานี่ได้แต่เก่า
อ่ะ โอ้ยขานขาด
อ๋อ หาคนมาเจอ
ยังมัน นั่นนั่นนั่นยังว่าเห็นแล้ว ดอกน้อยมันเกือบไปทั้งผุนมาเหรอ เอ
พี่น้อง
อใส่มามา อือได้กำนึงแล้วพี่น้องได้กำนึงแล้ว
เออพี่น้อง
มาแล้วนะคะมาแล้วโอ้โหเขาจะแย่งกันญี่ปุ่น
โอ้ เนี่ยเนี่ย
ไปบังไปบังเขาจะแย่งกันญี่ปุ่นวันวันด้วยว่าคุณ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เดียวเป็น
พี่เด้
โอ้คุณเดี๋ยวม้วนคุณ
โอ้โห
น้อยคุณ
เอาเลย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 
ม้วนเลยพี่
พี่เด้ มันอยู่พี่
เออ
มันอยู่กับเฮาป่ะ
มันอยู่กับเฮา
อยู่เดี๋ยวมาอ้าว
มาไปลูก มาไปอีนั่งอีนั่งหีตรง
นี่เลยมาก
บอยบอแมน
สุดยอดเนาะสุดยอดสุดยอดสุดยอด สุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว
คุณดอกหน่อยนะยี่พอคุณ
นี่เว้ย
บ่หาอีกกันหานี่
เออ
หานบ่ทันผลนะ
เออเออคนเนอะ
โอ้เสียมันใหญ่
หื
โอ้มันใหญ่กันเลย
มีคนเหยียบอยู่หม้องนี้
เอออีแอมย่างขามมาหลีโลด
เออ
เออ
เอากูเอาสิ
เฮ็ดเขาแอมเฮ็ดเขาบ่ต้องให้เอาดอก
มันแม่นเฮ็ดอีแอม
เฮ็ดหมูมันแม่นเฮ็ดเจ้าของ
ไปพี่น้องยิงยางยางพี่น้องยิงยางยางอยู่
ทั้งมวนทั้งไปทั้งไปทั้งมวนนะคะ
สุดยอดน้องสุดยอดสุดยอด
นั่นนั่นนั่นตาบอดสมบูรณ์
นางเห็นดีแท้ได้คนดอกหน่อย
ไปพี่น้องหาตัวหาตัว
ไม่อยากเขาเป็นคนแบบนี้
อีแอม
โอ้
ใหม่แล้ว ถ้าเจ้าหาเขาก็กลหน่อยๆอืม มันถ้าได้เกิดนะ
โอ้
หาสมไม่ฝันแห้งเขาแข้งในจังดังเก่ง
โอ้ อย่ายิง
ก็รอบข้างรอบแล้วถึงย้ายแล้วที่สวน
อืม สิทายเจอันออม้แอมเก็บ
โอ ไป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  ทายยเฉพาะทายยหัน
ข่อยเอาแล้วไอ้บอกขนาด
มา โอ้ยสาวสายที่ได้ไฟได้เฮ็ด
คนผู้หายพ่อเฮ็ด บอกไปเฮ็ดบอก
โอ
พี่น้อง้
ย
อืม
โอ้เร็วเร็วเลย
เอ้ย โผดโพ อืม งามคักงามคัก
จบแล้ว
อืม
จบคักจบแน่แล้วพอเลย
เสร็จแล้ว
ถ้ากายมาหนีแม่นเขาแม่น เขาเก็บได้บ้าน เอ้ยดอก
หัวขาดเออ
อุ้ย
จบไป
เลือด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 ดี
ย่ายิง
หัวเห็นเห็นด้วยหัวอันลม
หัวหัวโอ้ย เออคนผู้หายกับเก็บเห็ดผู้หายที่เจ้าของ
โอ้
พี่น้อง
พี่น้องเอ้ยงามคัก
เอฟซีลุย
หาหมูอีกละหาหมูอีก
มึงเอาพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี ลุยไปติดตามหมดเจ้าไปด้วยพี่น้อง
ข่าว
ใส่กระตายพี่น้อง
ข่าวไปได้คุณดิ
เออ
ใส่กระตาย
โอ้ย
เอา
ฮะ ติดตามมันเออเจียมอย่างเจียม เพื่อที่พ่อ
เฮ้ย ไปใส่หลังหมูมันน่ะ
หาอีก
บ่จะเสียบมันนะมึงบ่
เจ้าฝากช่องไหนอ่ะ
เอา
เอา
ก็ติดฝากช่องค่ะแกฝากนี่ด้วยปะ
เออ
ฝาก เอฟ ซี นี่รุยกดติดตามมดยาวด้วยนะคะ
เห็นแคนเลยเนี่ยปั่นหน่อย
อยู่เอ้ยบ่มาเขาก็เฮ็ดไปโดนหีบเขาเดี๋ยวนี้
เจ้าของช่องมาว่าได้น้องเขาเป็นคนไทยได้เขาบอกจังไดก็ได้ได้เป็นบ่
โอ้ยุ่งกัดโทรศัพท์ยุ่งจอโทรศัพท์เจ้าไป
อู้ดอกงามแห้ง
ไปดูนะเฮ้ย เออไปต่อไปต่อครับไปต่อ
อู้ยคุณเห็นเนี่ย
ลาเห็น
น้องมากเห็นน้องมากเห็น
โอ้ แค่ไหนสิ ใช้น้ำกันลง
น้องมากเห็น ถ่ายเก็บดิล่ะไหนคนไหน
ฝาก เอฟ ซีนี่ลุยนะครับฝากเอฟ
แล้วเนี่ยยิงบ่มา
ซี นี่ลุย
เจ้าได้เจ้าหน้าที่แล้ว เจ้าทายไว้ไหม
ฝาก เอฟ ซี นี่ลุยนะครับ
โอ้ยมันงามเนาะ
ลาเห็น
ย่ายิงได้ขี่อีมากได้งะ
แตกโม่อยู่อยู่
ลาเห็นมันหล่มดอกเดียวเนาะ
ทีเดียวถ้าจอดเตะหักนี่
พระเจ้าเตะหักดอกหนึ่งบานลามาเห็นลาเปิดไม่ออกบักหลายหนึ่ง
ดอกงามให้ยินเราเว้ยเห็นขึ้นงามมาเลยนะ
มันแม่นสิอยู่ข้างหลังมีอยู่บ่แม่
หืม
ฟาด
คนแล้ว
ผงหนึ่งละ
ถุงน้าคักได้อย่างนี้ละ
ไม่ตองโป๊กอูยูอยู่แล้วอย่างเลี้ยวมา ย่ายังได้ยังห่างสองดอกบักงามหนึ่ง อยากจะเก็บปัญหันไปทั้งหมดนี่มันรู้มันกับบังเพิ่นตัวเพิ่นบ่เห็นตัว
ยิง
เออ
มาจากเนาะเลยมาเห็นปีบีดอกเดียวเนาะ
เออนะ หมาแท้ๆได้เพิ่นนี่ อุ้ยเบิ่งเบิ่ง
หาเฮา
โอ้ยได้เห็นหมานแล้วว่าได้เห็นหมานแล้ว โอ้ยเบิ่ง โอ้แบบงามพงเดียวได้นี่ สามหกเก้าสิบสิบเอ็ดเดี๋ยวสิบเอ็ดดอก เดี๋ยวสิบเอ็ดดอกเหมือนยายยิงเห็นอีกแล้ว มึงมาขวดหาบ้านเฮามึง กี่แล้วเนาะเขาจะออกมันหาจะเป็นกี่น้อยเนาะ
เกิดมากี่บ่
คุณเดี๋ยวยิงได้คุณ
โอ้ยดอกงามครับวะ
เมื่อแล้วพี่น้องจะเมื่อแล้วมาถ่ายคลิปไปฝากนิลุยนิลุยว่าถ่ายคลิปมาฝากเนเด้อว่าซั่นเป็นตาที่โตดมาได้ไปดอกเพิ่นอยากมาเป็นตาที่โตดศาสตร์ครับ แฮงอยากมาโทรมาวานหมู่หมู่ว่าหมู่ได้หลายสิไปเดี๋ยวนี้ล่ะก็อีเมียว่าซั่นโอ้ยสิมาจังได๋บ่มีหม่องเข็นรถเข็นเด้อซั่นดอก <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นสิมาอยู่เด้อมื้ออื่นน่ะเพิ่นว่าเพิ่นสิมาอยู่มื้ออื่นตาที่โตดค่ะแต่เพิ่นมาเพิ่นหมานกว่าหมู่เด้เพราะว่านิลุยกับกับน้าต้อมน่ะถ้าเพิ่นมาเพิ่นได้หลายกว่าหมู่ตลอดเลยเพิ่นหาหมาน
สิไปเก็บอยู่ร้อนทาง
แต่ว่าบ่ได้มาเขาก็เลยถ่ายคลิปไปฝากนะคะ พี่น้องพี่ตะพุนหมานบางเนี่ยได้บอกหลายหนึงพุ่นน่ะ ได้หลายอีหลี เพราะแกงอยู่ดอก ฮะเจ๊หญิงได้หลายกว่าหมู่เด้อ
บ่หลายเด้อสามถุง
พุ่นน่ะขอแกะเบิ่งได้บ่ดอกมันน่ะ
ได้เนาะ
มันบ่เห็นดอกมันหรอ
บ่บ่หาแต่เมืองยากเมืองคนก็ฮู้จัก
โอ้
มูอีตีแต่แต่
บ่
อะไรอ่ะ
บ่ข้อมูลที่ล่ะขาไก่ขาไก่อันขาไก่ถุงทะเลทะเล
โอ้ยหักออก
บ่แม่นดอกบ่ บ่ของเจ๊แล้วติล่ะ
มันคือจะคว้างเนี่ย
ของเจ๊แล้วบ่ไก่คือหมู่เด้อ
อีหยังก็สิวิจารณ์ขาคักกระดอกกระเดียแท้
บ่ติล่ะ ก็บ่ของหมู่ติล่ะพี่น้องวันนี้โอ้
โอ้ย
ยเฮ็ดผู้ใดก็คือผู้นั้นเนาะ
แม่นแล้วบ่เด็ดออกก็เด็ดออกตัว
โอ้ยบ่บ่เฮ็ดผู้ใดมันก็คือผู้นั้น
นั่น เหนียวนั่น
ในดอกเฮ็ดน่ะเดี๋ยวพี่น้องสิออกมาให้เบิ่ง
ดอกเห็นมันก็งาม
นี่ลุยว่าถ่ายคลิปมาฝากเด้อว่าซั่นไปมาอยากมาก็บ่ได้มานำหมู่ดอก โอ้
เท่าวะ
มันออกพี่น้องเบิ่งดอกเห็ดโอ้งามอยู่เด้
อันนี้ดอกน้อยตัวนี้ดอกใหญ่อยู่นำเจ้าของ
มันเอาออกมาบ่ได้ขอเทออกได้บ่
เอ้า
เอามา
แล้วก็สิเท่คักเท่แน่แท้
เก็บใส่ไม้ก็ได้จ้ะ นี่โอ้ยเบิ่งดอกเห็ด ยังงามโลดนะคะ สวยมากเลยนะคะอู้เจ๊แบบฮ้อนแบบเอารวดแล้วเอาไว้หน้ารถเป็นบ่
บ่เด้
โอ้ไว้ไว้หน้ารถดิ
ไอ้กระตานี่ล่ะ
งามอีหลีอู้ดอกเห็ดงามอีหลี
มันอากาศ ฮะ
เอาบ่บาน
นี่ด้วยเห็นนี่ด้วยก็สิอยากเก็บ อืม อืม
ก็คือบ่เก็บกันยังวะ
โอ
นี่เอาดอกยาวๆนี่ยังวะนี่ขายาวๆนี่
้ อันนี้มันคือผู้เก็บแล้วอันนี้น้องมากันบ้าเป็นคนเก็บ
น่ะ
<laughs> อันนี้น้องมาเป็นคนเก็บ
เพราะว่าไป เห็นขายาวเพิ่นว่าผู้อื่น
โอ้ยงามอีหลีเห็นอีหยังคืองามพอเสียเนาะบางเนี่ยโอ้ยเฮียเฮีย บางเนี่ยงามค่ะพี่น้อง เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง
เจ๊ยิงอะไรเนี่ยเจ๊ยิง ช่องยังเจ๊ยิง
ช่องไผ่
ช่องนิลุยชาแนลค่ะ
เออ
เอาล่องขนาดล่องไปกินกันนะประธานเฮ็ดช่องเขาจะของแหม่
โอ้ยอย่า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 
ไป
โอ้ยประธานเฮ็ดช่องเขาจะขวางกับล่องปิดคลิปเนี่ย
เอา กะสิเอิ้นเจ้าของตั้งมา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 ปิดคลิปกะสิว่าสิตัว
โอ้ ยประธานอยู่คนละบ้านเฮ็ดไงจะไม่ได้โทรมาไปหาติ
เออใส่ถุงไว้ให้เพิ่นเด้อ
โอ้ยเบิ่งดอกเห็ดได้หรอล่ะอู้งามค่ะ งามอีหลีได้เห็นเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง น้องมากกี้ Channel ด้วยนะคะแล้วก็ช่องนิลุย
เดี๋ยวเนี่ย
Channel แล้วก็ช่องโอ๊ตยาว Channel ด้วยค่ะ
โอ้ยเจ้าของนำแน่
เอาบ่ได้เด้เฮาเป็นคนถ่ายคลิปเองเฮาก็ต้องแบบว่าฝากช่องเจ้าของเอาเองเด้เป็นบ่ผู้ใดมักแบบเก็บเห็ดมักแบบบุกป่าพาดงจังซี่ก็กดไลค์กดแชร์อดอย่าไว้เด้อพี่น้องสิพาไปเก็บเห็ดดูๆโลด สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เท่าก่อนเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ